สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านระบบออนไลน์ ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และขอเชิญชวนประชาชนร่วมนั่งสมาธิเจริญจิตตภาวนา เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ่านแอปพลิเคชัน สมาธิเสบียงบุญ บันทึกเวลาการทำสมาธิเจริญจิตตภาวนา ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกา ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store